เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank Commander 1นะครับกับการเล่น
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Yorn patch ใหม่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย Yorn เนี่ย ใช้ไอเทมใหม่เยอะมากนะดาบไฟฟ้าดาบดูดเลือดต้องมีนะครับผม2ชิ้นนี้ ก็ มาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเซตนี้นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็เอาเป็นดาบดูดเลือดแทนทารอนนะครับ คือดาบดูดเลือดนั่นจำเป็นมากเลยชิ้น3เลยดาบดูดเลือดเพราะว่าเวลามันใกล้ตายเนี่ย
A quill is a wonderful gift.
Yorn มัน ดาบดูดเลือดมันเด้งเลือดให้นะครับผม
I no longer worry that my written blessings will harm others.
เพราะฉะนั้นเนี่ย Yorn มันต้องใช้อ่ะเพื่อนๆคือบอกแล้วว่าต้องใช้นะครับผม แล้วก็พลังแฝงเป็นรวยเร็วนะครับ ซึ่งพอ patch ใหม่เนี่ย ไอเทมใหม่ทั้งดาบไฟฟ้า ขวาน slow ใช่ไหม ดาบดูดเลือดเนี่ยไม่มีอัตราคีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เอา rune คี16มานะครับผมเพราะว่า เอา Rampage มา ไอเทมใหม่ไม่มีอัตราคีเลยครับ
Words become law.
<laughs> ถึงออกมาก็ไม่ได้ยิงแรงอ่ะคือต้องพูดตรงๆว่า patch ปัจจุบันเนี่ยเอา Yorn แบบลูดทีเดียวตายเหมือน2ปีที่แล้วอย่างเงี้ยไม่มีนะ ครับผม
That battle dealt us a heavy blow.
คือมันเล่นไม่ได้อะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็
Fortunately, our friends lost to the dark tide
ต้องเปลี่ยนไอเทม เปลี่ยน rune เอาเดรูดไปดิ
have returned.
รูดครับผม คือถ้าใครสมมุติว่าอยากเล่น Yorn เนี่ยลองไปเล่นเซตนี้ดูบอกเลยว่าทั้งอึด ทั้งยืนง่ายนะครับ ฟาร์มไปก่อน
The magic gallery at the end
An enemy has been
ต้องมีดาบ
of the street is
defeated.
ไฟฟ้านะช่วงนี้โกงจัดเลยครับ
reopening. Want to find some time to check it out?
ส่วนฮายาเตะเนี่ยผมบอกเลยว่า แบนทุกเกมครับผมเวอร์มาก <laughs> โคตรโกงอะฮายาเตะเนี่ยครับ
โจมตี Dark Slayer
เอาจริง Yorn patch นี้ก็อุ้ยโอ้โห เกือบโดนตบว่ะ
What you write will be your destiny.
โอ้โหมาสี่ว่ะเพื่อน โอ้โห เอาดิ
An ally has been defeated.
คือเกมนี้เราออกไอเทมใหม่ทั้ง3ชิ้นเลยนะทั้งดาบไฟฟ้า แล้วก็ขวาน slow นะครับแล้วก็ ดาบดูดเลือดนะครับผม
Ultimate.
3ชิ้นนี้ต้องมี
Double kill.
<laughs> เฮ้ย รูดไปดิ
Shut down.
รูดไม่ให้เข้าเลยบอกตรง รูดไปดิ ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากจะมาเหลาแล้วเหรอ เอา ไม่ให้ป้อมเหรอไม่ให้ป้อมเหรอครับเอาดิ
Defeated an enemy.
เอาดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห เฮ้ยช่วยหน่อย รูดไปดิช่วยกูดีเพื่อนอันเล่น เฮ้ยมันจะตบผมมันจะตบผม ไอ้นี่มันเล่นอิฟ nate เป็นนะเนี่ยโอ้โห ไอเชี่ยเอ้ยเอาดิ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ
Enemy.
ถอย
โอเคดาบไฟฟ้ามาแล้ว ของโปรดเลย รูดไปดิ
An ally has been defeated.
รูดครับผม ช็อตไปดิ เอาดิครับผม เอาดิ
Enemy double kill.
<laughs>
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาแล้วดาบไฟฟ้ามาแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แตกว่ะ
An ally has been defeated.
Sprite adorable.
Your tower has been destroyed.
It also saves a lot on postage.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายว่ะ
Enemy double kill.
โอ้โหแม่งยืนคนเดียวไม่ได้เลยครับ Yorn คือแพทปัจจุบันเนี่ยแต่ละตัวแรงชิบเป่งเลยฮะ
Enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มา
An enemy has been defeated.
ชิ้นต่อ มาผมจะขึ้นเป็นดาบคลินะครับ มันเอาตรงนี้เลยเหรอวะเฮ้ย
Enemy onslaught.
เอาตรงนี้เหรอวะเฮ้ยเพื่อน
Kill. An ally has been defeated.
โอ้ลาวิวมันโคตรแรงเลยครับ
Shut down.
ลาวิวนี่ดาบไฟฟ้านี่โคตรเวอร์ครับผมช่วง นี้
Your tower has been destroyed.
เนี่ยผมฟาร์มก่อนฮะ เฮ้ย ไอลาวิวเอ็งฟิกเหรอวะ เอ็งฟิกจะมาเอาลิเลียเหรอ เอาดิ
Enemy.
อ้าวผมกดผิดครับไปกดซื้อดาบดูดเลือดเล็ก <laughs> แต่เอาจริงดาบดูดเลือดเล็กก็ดีนะคือ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เวลา Yorn มันใกล้ตายอ่ะ
Name. Want to learn this teleportation spell?
เลือดมัน เด้งขึ้นมานะเพราะเป็น passive ใหม่ของดาบดูดเลือดนะครับ
It's great for commuting.
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือยังไงก็ต้องมีนะผมพูดเลยว่าผมเล่น Yorn มาไปลองมาแล้วคือต้องมีอ่ะดาบดูดเลือดนะครับไม่งั้นนี่เล่นโคตรยากเลยครับ
No spell can help you pass an exam, but memorizing
แต่ตอนนี้ เนี่ยเราต้องออกดาบคีก่อน เหตุผลที่ไม่เอารูแรมเพจมาเพราะว่านี่นะ
An enemy has been defeated.
certainly will.
ไอเทมใหม่ที่เราออกมาเนี่ยก็คือไม่มีอัตราคีกันเลยนะครับผม ออกแรมเพจมาก็ คืออัตราคีก็น้อยมากอ่ะ
An ally has been defeated.
มันก็จะไม่คีนะครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
รูดไปเดรูดไปเด
An ally has been defeated.
เอาเด โอ้ไออิฟเนตเองหลายรอบแล้วบอกเฮ้ย
Ultimate.
Chanting the end.
แล้วทำไมอิฟเนตมันแรงอยู่ <laughs> หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเพื่อนผมงง
That battle dealt.
อีกนิดนึงจะมีดาบคี โอเคดาบคีมาครับ เฮ้ย
Chanting the
มันเอาเหรอวะฮะฟอร์เรน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมต้องระวังอิฟเนียนะ
Words become law.
ยังไม่ได้ดาบดูดเลือดนะฮะ ยังต้องแบบว่าระวังรูดไปดิ
An enemy has been defeated.
รูดเข้า อยู่รูดเข้าอยู่ ยังไงครับเพื่อน ล็อกซี่จับมาที่โอ้โหล็อกซี่โอ้โหเองไป
An ally has been defeated.
จับลึกเกินอ้าว
An
รวมตัว
ไอ้นี่หลุดครับผม
ally has been defeated.
หลุดดง
You have defeated an enemy.
โอ้โหมันฟิกมายิง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้เกือบตาย ลาวิวแม่งอย่างเวอร์ครับผม
Ah,
มันเล่นไม่กลัวตายเลยเหรอเพื่อน
blessings are not unearned wealth.
มา
An enemy has been
If you are too
โอเค
defeated.
greedy,
แบทแมนเรา ล้วงได้ครับ
they will demand a price.
อีกนิดนึงจะมีดาบดูดเลือด เราก็จะแบบว่าเล่นง่ายขึ้น เอาจริง Yorn ก็เล่นยากอย่างนั้นแผ่นนี้นะครับ
Pen is an arrow.
คือ carry ก็ต้องเล่นตัวที่แบบตีเร็วๆดาบไฟฟ้าเพื่อนๆ
Words become law.
ชิ้น ต่อมาผมจะขึ้นเป็นขวานนะครับ จะได้ขวานและขวานนี่ดีตรงที่ว่ามีพลังชีวิตมาให้ด้วย กับตีเร็วนี่ของชอบ Yorn เลยฮะ อีกนิดนึงจะมีขวานแล้วเพื่อน โอเคมาชิ้นสุดท้ายผมน่าจะขึ้นเป็น
Ah, yes. Names are the most exquisite spells.
Morning Star นะครับ คือทารอน นี่
A few short characters can encapsulate a person's entire life.
ไม่ต้องออกก็ได้นะพูดตรงๆครับแผ่นนี้
Fall silent! Words become law.
คิวเลนอยู่ล่าง
A small
มา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โคตรแรงครับตอนนี้
sealed with wax on the envelope.
เพื่อเราบวกแล้วรูดครับผมแตกหนึ่ง
Enemy has been defeated. Ultimate.
มาแล้ว
โจมตี Abyssal Dragon โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตีอาบิซอล เฮ้ยคิวเลนโอ้โห เฮ้ยทำไมโอ้โหมันไม่ตีคิวเลนเมื่อกี้โอ้เลือดเด้งครับพาสซีฟดูดเลือดเด้ง <laughs> โอ้โห
ถอย
คิวเลนแม่ง
You write will be your destiny.
เหลาเราทีเดียวเกือบ ตายเอาเดเข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะครับผมไปเอามันเพื่อน เอ
An enemy has been defeated.
อเอาดิ เดี๋ยวเราตีแป๊บนึงขอตีคีปนี่เลือดก็เต็มแล้วนะ ป้อมแรกยังไม่ได้เลยฮะ นี่เห็นไหมตีคีปโอ้โห ช่วยกูทีเพื่อน โอ้โหผมตาย โอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ยลาวิว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ต้องเกาะรองเท้าก่อนครับ รูด รูดไปดิโอเค
Onslaught.
มา
An ally has been defeated.
ลอริออน
Enemy double kill.
ลาวิว double kill ครับผม ยังไงจังหวะนี้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
รูดไปดิ รูดไปดิครับผม Morning Star มาแล้วของโคตรฟูครับตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ถ้าฟูจริงๆก็ ขายรองเท้าทิ้งออกก่อเกิดนะครับ บ้านเราต้องเอาป้อมนี้ก่อนว่ะเพื่อน
Ah.
ขอเหลาขอเหลา
All things must fall silent!
เออโอเค
Team has destroyed a tower.
กลับเพื่อน
ถอย
ไปกันป้อมฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมในของเราถูกโจมตี
มา ไว้ป้อมแตกเนี่ย เหลาไปดิป้อมนี้ยังไม่แตกเลย ป้อมแรกยังไม่แตกสักป้อมเลยฮะ
เคลียร์เลนก่อน
ป้อมกลางแตกไปแล้วนะครับผมบนล่างยังไม่แตกเลยป้อมแรก <laughs> โอ้เอ็ม โอ้ป้อมตีผมว่ะ passive เด้งครับเอาดิ passive ดาบดูดเลือดเด้งโชคดีจัดใจ
Bloodbath!
โจมตี Dark Slayer
โอ้โหไม่งั้นตายไปแล้วผมบอกเลย
Enemy!
น้ำตีดูดเลือดครับ ยังไง
An ally has been defeated.
โอ้อันเลนเอง แตก เอาดิ
Ultimate!
มาแล้วครับผม เนี่ยยังไงก็ต้องมีดาบดูดเลือดนะผมบอกเลยยอนแผ่นนี้นี่ครับ
What you write will be your destiny.
ของมันต้องมี ไอ้นี่ ลำดุ รูดครับผม
An ally has been defeated.
รูดเด รูดไปเดเออเอาดีครับผมตายว่ะ
Your team has destroyed a tower.
10 คิวแล้วฮะ
Your team has destroyed a tower.
เงิน 2,200 ได้เวลาขายรองเท้าทิ้งครับผม คิวเลนอยู่บน ก็เกิดต้องมาฮะ แล้วก็เซตแข็งไว้เลย ช่วงนี้นี่สับของกันโหดมากแรงคอม โอเค
โจมตี เคลียร์เลนก่อน
ต้องขึ้นบ้านแล้วเพื่อน
The pen is an arrow. Chanting the end.
อิฟเนต เกือบโดนอันติลาวิวลูดไปดิ
Hear my words!
นึกว่ามันจะวิ่งมาว่ะ รูดไปดิครับเอา อีฟเนตอีกแล้ว อีฟเนตนี่มึงเป็นอะไรกับกูเพื่อนกูอยากจะยิงคน เอายิงป้อมก็ได้ครับ โอเค คิวเลนตายไปแล้ว รูดครับผม Feel the Sun หนึ่งทีเป็นศพเอาดิ รูด ฟิกโยกรูด โอเคเรารอดครับ เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่า Yorn patch ปัจจุบันเนี่ย ผมแนะนำว่าดาบดูเลือดต้องมีนะดาบไฟฟ้าต้องเข้านะครับผมส่วนนอกนั้นเนี่ยจะเล่นยังไงก็แล้วแต่นะแต่ผมรู้สึกว่า rune Rampage ตอนนี้เนี่ย สำหรับ Yorn ไม่ค่อย work นะเพราะว่า ด้วยปัจจุบันแล้วเนี่ย คือ Yorn มันลูดทีเดียวไม่ตายแล้วอ่ะเพื่อนๆคือมันไม่เหมือนแบบ2 ปีที่แล้วที่แบบออกของคี Rampage late game ลูดตายหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะครับ คือมันก็ต้องแบบโอ้ได้2ดาวเลย คือมันต้องเอาตัวรอดให้ได้อะ
The past is distant,
Yorn patch ปัจจุบันนะครับแล้วก็ไอเทมใหม่มันก็ไม่ได้มีอัตราคีอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
but I have not forgotten.
ผมรู้สึกว่าเอา rune คี16มามันจะเล่นง่ายกว่านะครับ ทำ damage ไป 30% ก็ไปลองดูก็ได้สำหรับ Yorn เซตไอเทมใหม่นะครับผม ยังไงดาบดูดเลือดต้องมีนะผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องออกอะ <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ